สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนมัสวารินของจังหวัดระนองนะคะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองค่ะสำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะครึกครื้นมากนะคะคือทาง dtac นะคะ แล้วก็ทางร่วมกับทางทีมงานสสสสนะคะได้ร่วมกันทำกิจกรรมวันสงกรานต์ค่ะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนี้ก็จะมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะคะหลั่งไหลกันเข้ามามากมายค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไอเก็บอุ้งตูลงไปนั้น
เจ๊ไขมันไขมันรั่วไปเดี๋ยว
ในช่วงเดือนเมษายนเช่นนี้ ใครหลายๆคนคงกำลังคิดถึงวันหยุดยาวประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือวันสงกรานต์ค่ะ อย่างแน่นอนซึ่งเป็นวันที่ถือได้ว่าเป็นวันแห่งความสุขเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะนอกจากเราจะได้สาดน้ำเล่นคลายร้อน แถมได้หยุดยาวต่อเนื่อง สามถึงห้า วันกันเลยทีเดียว ซึ่งคนส่วนใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์เช่นนี้ก็จะได้ร่วมกันทำบุญกับครอบครัว ไหว้ผู้สูงอายุ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเล่นน้ำกันในสถานที่ต่างๆ วันสงกรานต์ก็คือวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเอง โดยเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่ และคนไทยสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตร ส่งน้ำพระพุทธรูป แล้วก็มีการส่งน้ำพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีการรดน้ำให้กับญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ เพื่อขอศีลขอพรตามประเพณีค่ะ และรดน้ำเล่นเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน สำหรับสงกรานต์ของภาคใต้นะคะ วันที่ สิบสาม เมษายน จะเรียกว่าเจ้าเมืองเก่า เชื่อกันว่าเป็นวันที่เทวดารักษาบ้านเมืองจะกลับขึ้นบนสวรรค์ สำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายน จะเรียกว่าวันว่าง เป็นวันที่ปราศจากเทวดารักษาเมือง สำหรับวันที่ สิบห้า เมษายน จะเรียกว่า วันรับเจ้าเมืองใหม่ ซึ่งเป็นวันรับเทวดาองค์ใหม่ เพื่อมาดูแลบ้านเมืองแทนองค์เดิม ทาง NetArsa ดี อี จังหวัดระนอง ได้ให้บริการน้ำดื่มกับจุดบริการประชาชนและหน่วยงานต่างๆ สำหรับต่อไปขอเชิญรับชมบรรยากาศสวยๆค่ะ
อ๋อเห็นที่เล่น เนี่ย บางเดียว
แต่ที่นี่มันขวางรถได้สกปรก
นั่นถืออะไรเลย